คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับพูดถึงการระบาดของเชื้อโควิด -19 หรือโรคโควิดเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีผลกระทบอย่างมากเลยนะครับ ไปทุกหย่อมหญ้าเนาะแม้แต่กระทั่งในวงการนักเขียนเรา ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านคงทราบกันดีอยู่ แล้วก็อีกหลายๆท่านเองที่ได้รับผลกระทบยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและวันนี้ครับเราก็จะมีนักเขียนที่อยู่ในวงการ ซึ่งต้องบอกว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการมานานนะครับ คุณไชยา วรรณศรีอยู่ในสายกับเราครับ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณไชยาในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์การเขียนของนักเขียนอีสาน มุมมองที่มีต่อภาวะที่มันเป็นภาวะคุกคามอย่างนี้นะฮะในโรคโควิดเนี่ยและที่พลาดไม่ได้เลยเราจะพูดคุยกับเรื่องของการประกวดวรรณกรรมรางวัลเปลื้องวรรณศรีซึ่งก็ดำเนินการต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากผลกระทบของโควิดอีกเช่นกัน ปีนี้จะได้จัดการประกวดไหมเราจะไปคุยกับคุณไชยา วรรณศรีกันครับ สวัสดีพี่ไชยาครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผู้ฟังทุกคนครับผม
ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการและก็สมาคมนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับชัดเจนนะครับผม
ครับ เสียงชัดเจนมากเลยครับพี่ขอบพระคุณครับตอนนี้กิจการที่ร้านเป็นยังไงบ้างครับพี่ได้รับผลกระทบจากโควิดมากไหมฮะ
กิจการที่ร้านถามว่าได้รับผลกระทบไหมได้รับแน่นอนครับเพราะว่า คำสั่งของจังหวัด
ครับ
ที่ผ่านมา ห้ามนั่งในร้านแบบดื่ม
ครับ
กินในร้าน
ครับ
ให้ซื้อกลับ ทีนี้ในบรรยากาศของร้านแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารประเภทว่าต้องแกล้ม
<laughs> ใช่ครับ
ซะส่วนใหญ่
ใช่ครับอืม
เมื่อห้ามนั่งดื่มเนี่ยคนก็อย่างว่านะมันก็ไม่มีใคร มาสั่งมาอะไรก็อาหารกันเน้นๆเรื่องกับแกล้มอะไรประมาณนี้
ซบเซาเนาะ
นะครับก็เลยเกิดผลกระทบก็ส่วนหนึ่งก็เราก็พอขายได้บ้างก็คือหนึ่งอาจจะมีบ้างที่มาสั่งใส่ถุง
ครับ
ก็อย่างก็ถึงทุกวันนี้แหละก็คิดว่าน่าจะ2 เดือนแล้วมั้ง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่แหละก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ครับ
ครับเราก็หวังว่าทุกอย่างน่าจะคลี่คลายนะครับพี่ครับเป็นกำลังใจให้นะครับอยากจะถามอีกสักคำถามหนึ่งนะฮะพี่ครับตอนนี้เนี่ยพี่ยังเขียนงานอยู่ไหมครับ
หนังสือก็ยังเขียนอยู่ครับผม
ในเมื่อพูดถึงเรื่องของ สถานการณ์การเขียนเอาเป็นว่าเริ่มจากอีสานเราก่อนแล้วกันนะฮะคือภาพรวมเนี่ยก็คงทราบกันอยู่แต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้เท่าที่พี่มองเนี่ยสถานการณ์นักเขียนอีสานเป็นยังไงบ้างฮะ
ส่วนใหญ่หลังๆมาเนี่ยหนึ่งเราไม่ก็ได้พบปะกัน
อืม
อาจจะด้วย เรื่องโควิดด้วยหรือเปล่าหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจแต่ผมเชื่อว่าอันนี้ส่วนแหละทีนี้ในเรื่องของภาคอีสานทั้งหมดเนี่ยนักเขียนส่วนใหญ่จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นข้าราชการ
ครับ
เขาก็คงจะมีหน้าที่การงานอยู่แล้วแต่ส่วนนักเขียนที่เป็นนักเขียนอาชีพหมายถึงว่าเขียนหนังสืออย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งไหมแต่ว่าส่วนหนึ่งก็นักเขียนอีสานส่วนหนึ่งก็ไปอยู่เมืองหลวงอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับแต่ของอีสานนี่ก็คือในนามของสโมสรนักเขียนภาคอีสานซึ่งถ้าว่าไปก็ช่วงหลังมากิจกรรมตรงนี้ก็จะน้อยลง
ครับ
ไม่ค่อยมีกิจกรรมในนามสโมสรนักเขียนภาคอีสานที่ฮิตนะครับก็เลยไม่ได้พบปะกันมากมายเมื่อไม่ได้พบปะกันมากมายก็ความเคลื่อนไหวต่างๆกับสื่อที่เคยมีก็หายไปความเคลื่อนไหวเราไม่ค่อยได้รู้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ต่างคนเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ช่วงนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
ต่างคนต่างส่วนตัวกับแล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปในเรื่องส่วนตัวในเรื่องการทำงานที่ส่วนตัวงานเขียนผมก็ไม่ได้ทราบมากเท่าไหร่ว่าแต่ละคนได้สารงานได้เขียนงานอย่างไรบ้าง
อืม อืม
นะครับ
ครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าร้านของพี่เนี่ยเป็นแหล่งรวมเนาะเป็นแหล่งพบปะกันของนักเขียนมีการมาพบปะกันมีกิจกรรมต่างๆมีคอนเสิร์ตเล็กๆที่จะช่วยระดมทุนใช่ไหมครับพี่
ครับก็จริงๆแล้วที่ร้านก็มันไม่เชิงร้านนะมันกลายเป็นสโมสร
<laughs> ครับ
เราก็ปรับเปลี่ยนสโมสรเป็นร้าน ส่วนหนึ่งคือให้มีรายได้เข้ามาเป็นค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟในส่วนของกำไรก็จัดกิจกรรมต่างๆแล้วก็แบ่งปัน
อืม
ไว้สำหรับผู้ผ่านทาง
ครับ
นะครับ กำไรมากไหมกำไรก็แทบไม่มีหรอกนะครับทีนี้เราก็ทำเพราะใจรักนั่นแหละเป็นสโมสรซึ่งมันยาวนาน
อ่า ครับ
นะครับก็ต้อนรับไว้รองรับพี่น้องที่มากกว่าได้พบปะได้เป็นสถานที่ประชุมอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปเช่าที่อื่น
<coughs> ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
กิจกรรมก็จัดบ่อย มากๆที่ในร้านเองหรือว่าในพื้นที่ใกล้เคียงก็กลับกันไปบ้างไม่ว่าจะเป็น
ครับ
คอนเสิร์ต 2-3 เดือนครั้งหนึ่งเล็กๆเป็นพบปะกันอย่างการประกวดนี่ก็จะ
ครับ
2-3 ครั้งต่อปี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประกาศผลกิจกรรมมอบรางวัลกิจกรรม
อืม
แถลงข่าวอะไรเงี้ยก็จะจัดบ่อยๆอะไรเงี้ย <coughs> ก็เป็นแหล่งรวมกับศิลปินพี่น้องที่ผ่านทางมาไม่ว่าจะเป็นนักเขียนศิลปะ
ครับ
นักแสดงนักร้องศิลปินหลายๆแขนงอะไรเงี้ยก็จะเป็นศูนย์รวมตรงนั้น
อืม ครับ
นะครับคนที่สนใจเรื่องการอ่านการเขียนแม้กระทั่งนักเขียนเองอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นศูนย์รวม
ครับ แล้ว ครับ
อีกพื้นที่หนึ่งของภาคอีสานครับผม
ดีครับและนอกจากนี้เนี่ยทางสโมสรของเราเองที่ผ่านมาเราเคยออกไปจัดกิจกรรมตามโรงเรียนหรือสถานศึกษาต่างๆบ่อยไหมครับพี่
ถ้าพูดถึง20กว่าปีเอาเป็นรูปเป็นร่างเนาะถ้าเมื่อก่อนคือทำงานเรายังไม่มีสโมสรก็ทำงานอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่พ.ศ.
ครับครับ ครับ
2542เป็นต้นมาที่เราเปิดตัว ครั้งแรกในการเปิดตัวสโมสรวรรณศิลป์สุรินทร์
อืม ครับ
จากนั้นเป็นต้นมาผมทำกิจกรรมแทบจะทุกโรงเรียนในสุรินทร์แล้วมั้งแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงหมายถึงว่าถ้าพูดถึงจำนวนน่าจะมากกว่า
ครับ
เป็นพันๆโรงเรียนที่เราไปจัดกิจกรรม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสโมสรวรรณศิลป์สัญจร
อืม
นะครับเป็นโครงการค่ายรักการอ่านโครงการที่ไป
ครับ
พานักเขียนไปบรรยายตามโรงเรียนอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ถือว่ามากมายหรือกระทั่งมอบหนังสือให้โรงเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็20 กว่าปีครับที่ทุ่มเทแล้วก็ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
ครับ ต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะ20กว่าปีนี่ต่อเนื่องมาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ทุกปี20กว่าปีที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับผมเชื่อนะครับว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสมมุติว่า100คนเนี่ยจะต้องมีสักจำนวนหนึ่งแหละที่อาจจะมีแรงบันดาลใจจากการรับฟังการบรรยายของวิทยากรหรือการได้รับคำแนะนำในแง่ของการเขียนจากวิทยากรนะครับผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะพี่เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะฮะแต่ก็อย่างที่ทราบแล้วครับว่าช่วงนี้มันสถานการณ์แบบนี้มันก็จัดไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ก็ ครับ
<laughs>
ก็หนักช่วงนี้หนักก็บางทีเราไปไม่เป็นเหมือนกัน <laughs>
ครับผม
มันไม่มีการวางแผนล่วงหน้า
ครับ
ตัวอันก็ยังออกพบปะพี่น้องเพื่อนครูเพื่อนผอตามโรงเรียนแล้วก็ไป
ครับ
หาคน รุ่นหลังๆเนาะที่เคยร่วมงานบ้างหรือเป็นรุ่นที่เคย ร่วมกิจกรรมกับเรา
ครับ
หรือเด็กที่เคยไปเข้าค่ายหรือนักเรียนที่เคยนั่งฟังพวกเราพูดเนี่ยก็เติบโตเป็นครูบาอาจารย์กันค่อนข้างมากมายนะครับบางคนก็เป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่เราได้ทำมาเราได้สร้างมาเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีส่วนแล้วก็เราก็ได้แค่ความภูมิใจ
อืม อ๋อ ครับ อืม ฮะ
นะครับได้ความภูมิใจว่าเราได้ทำสิ่งนี้
ใช่ฮะ ใช่ อืม
ขึ้นมาในสังคมอยู่แม้ว่าหลายคนอาจแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้รู้จักหรือไม่รู้นะครับ
ครับ
แต่สโมสรวรรณศิลป์และผมเองผมก็ภูมิใจที่ได้ทำนะครับได้ทุ่มเทกับมันที่ไม่เสียเวลาเปล่าที่เราทุ่มเทจากวันนั้น20 กว่าปีที่ผมทุ่มเทมาครับผม
ครับ ครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของนักเขียนแล้วเมื่อกี้เนี่ยมองการเขียนในปัจจุบันยังไงครับพี่
มุมมองใช่ไหมมุมมอง
ใช่มุมมองครับ
ก็เหมือนที่ผมบอกว่าช่วงหลังมาพอเรามาจัดเอง หนึ่งงานอ่านงานเขียนแล้วลดน้อยลงเราจัดเองกิจกรรมมากตามโรงเรียนจัดค่ายนี่บ่อยมาก
ครับ
หรือว่าจัดกิจกรรมเพื่อนเนี่ยทำให้เราไม่ค่อยได้ออกไปที่อื่นมากนะครับไม่ได้ออกไปพื้นที่มากก็จะส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่เราได้ทำกิจกรรมให้เขาในทุกๆปีแล้วก็จะไปร่วมงานหรือไปทำให้เขาไปจัดการให้เขาก็จะมีหลายโรงเรียนหลายจังหวัดที่ทำ
ครับ
นะครับในมุมมองที่ผมได้เจอสัมผัสนักเขียนเองหรือผลงานเองเนี่ยจากการได้อ่านงานบ้าง ยกตัวอย่างงานที่ส่งประกวดรางวัลเปลื้องอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็จะเห็นพัฒนาการที่ของนักเขียนรุ่นใหม่ดีนะหมายถึงว่าเขามีแนวคิดความคิดที่ฉีกที่กล้าคิดกล้าแสดงออกในวิธีคิดนะแล้วก็กล้าที่จะเขียนมันออกไปหมายถึงว่านักงานเขียนเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ชื่นชมคนเขียนรุ่นใหม่ที่มีหลายคนที่เขียนหนังสือดีๆดีขึ้นนะครับพัฒนาขึ้น
อืม ครับ ครับ
นะครับในส่วนของตัวนักเขียนเอง ผมเชื่อว่าโดยวงกว้างแล้วเนี่ย พวกเราก็ยังคงจะเหมือนเดิมนั่นแหละเจอกันก็ทักทายพูดคุยดื่มกินเฮฮา สนุกสนานได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับส่วน แต่ละคนก็จะมีงานที่รับผิดชอบแตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ
ผมก็เห็นว่าทุกคนก็มีหน้าที่มีงานที่ทำมีหน้าที่ที่ทำอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับโดยเฉพาะนักเขียนหลายคนที่มาหาผมเนาะที่มาสุรินทร์เนี่ย
ครับ ครับ
ทุกๆปีผมจัดค่ายบ่อยๆผมจะเชิญนักเขียนที่สลับกันไปให้คือเราไม่มีโอกาสได้ไปเดินทางไปหาเขา
ครับ
ด้วยจำกัดหน้าที่ทีนี้เราทำอย่างไรจะให้เขามาหาเราเรามีกิจกรรมบ่อยจริงก็เป็นตัวเชิญให้เขามาหาเรา
ใช่ใช่
เราจึงจะได้เจอนักเขียนจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันบ้างเวลาที่มีกิจกรรมนี่แหละไม่ว่าจะเป็นงานค่ายที่ผมทำหรืองานรางวัลเฟื่องซึ่งต้องใช้คณะกรรมการอ่านซึ่งใช้นักเขียน 2-3 ชุดเนี่ย10 กว่าคนต่อปีเนี่ยแล้วก็ เชิญมาเสวนาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปีหนึ่งผมก็คิดว่าผมได้พบปะ แล้วก็ใช้นักเขียนค่อนข้างเยอะอยู่
ใช่ใช่
ใช้นักเขียนเป็นประโยชน์ครับผม
พูดถึงรางวัลเปลื้องนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราก็ติดตามกันอยู่นะครับในส่วนของวงการเขียนก็ต้องยอมรับว่าการประกวดรางวัลเปลื้องวรรณศรีเนี่ยเป็น รายการใหญ่รายการหนึ่งที่ยังคง ได้รับความสนใจแล้วก็มีการประกวดอย่างต่อเนื่องมาหลายปีนะครับอยากจะให้พี่พูดถึงรางวัลนี้นิดหนึ่งครับพี่
อย่างที่จะเป็นตั้งคำถามไว้นะครับเป็นหัวข้อที่ถามไว้ก็
ครับ ครับ
มันก็มีทั้งดอกไม้และก้อนอิฐนั่นแหละ
อืม
นะครับแต่สิ่งที่ผมได้ทำแล้วก็ได้พิสูจน์ได้ต่อสู้คือหนึ่งผมมองว่าถ้าผมจะทำรางวัลเปื้องก็ต้องเต็มที่และทำให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดหมายถึงว่า ผลงานที่ส่งประกวดจะต้องได้รับการบันทึกไว้
ครับ
นะครับก็เลยว่าทุกครั้งที่มีการจัดประกวดจะต้องมีหนังสือ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ที่ผมคิดไว้ก็ทำมาทุกปีนะครับมีหนังสือ
ครับ
แล้วก็ส่วนของรางวัลเปื้องเอง อย่างที่ผมตั้งใจนั่นแหละว่าจะทำให้มันยืนระยะแต่ทุกปีก็มีปัญหาทุกปีปัญหาก็มาจากงบประมาณ
อืม อืมเรื่องใหญ่นะอืม
ที่ใช้จัดกิจกรรม
ครับ
ครับเพราะว่าปีหนึ่งผมใช้หลายแสนค่อนข้างหลายแสนแต่เพราะตัวเงินรางวัลก็200,000 กว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ไหนจะเป็นค่ากรรมการนะค่ากรรมการก็ 3-4 หมื่นกรรมการอ่านค่า
ครับ ครับ
ติปถะแหละค่าทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งการแถลงข่าวการเปิดตัวการ
อืม
วันมอบรางวัลเสร็จก็จัดงานเลี้ยงให้นักเขียนอย่างให้เกียรติผู้ที่มารับรางวัลนะครับผมจัดมาทุกปีก็หมดตกราวปีละประมาณ
น่ะ ครับผม ครับผม
400,000 บาท
โอ้โฮไม่น้อยนะครับ
6 ปีที่ผ่านมาผมมานั่งนึกย้อนหลังว่านี่เราใช้เงินไปเป็นล้าน 2-3 ล้านแล้วเหรอ
ใช่ๆๆเออเออไม่น่าเชื่อนะพี่เนาะปีหนึ่งพูดง่ายๆเนี่ยครึ่งแสน2ปีล้านหนึ่งน่ะ
ครับผม6 ครั้งแล้วที่ผมได้ทุ่มเทไป พี่น้องหลายคนก็เป็นห่วงใยผมก็รับฟังแล้วก็ได้ขอบคุณอยู่ว่าหลายคนว่าถ้าไม่ไหวก็ให้หยุดหรือว่าจะทำไมถ้าเราหนักอะไรเงี้ยผมก็เรียนผ่านรายการนี้เลยว่าถามว่าเหนื่อยไหมหนักไหมเหนื่อยครับหนักครับ เราจะต้องต่อสู้กับวิธีคิดของคนหลายๆคนต่อสู้กับงานที่ส่งมาต่อสู้กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์
อืม ครับ
คนชอบไม่ชอบต่อสู้กับงบประมาณที่เราหาเงิน
ครับ
นะครับหลายๆอย่างที่เราต่อสู้แต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าผมทำแล้วผมเป็นคนนิสัยที่มุ่งมั่นและถ้าทำแล้วทำจริงแล้วก็
อืม
เต็มที่กับมันก็ไม่ได้หวั่นเหนื่อยหนักก็ไม่ได้หวั่นบางปีมีทุนอยู่แค่ 2-3 หมื่นผมก็ทำผมคิดว่าถ้าเราทำจริงสักวัน
อืม
คนที่เห็นความสำคัญก็คงจะมาช่วยเหลือเรามาให้การสนับสนุนเราอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็ทำแล้วก็คิดคุณใช้วิธีการคิดแบบนี้แหละ คือไม่รอให้มีเงินเป็นล้านแล้วมาทำแต่ว่ามันก็รอดมาทุกครั้งก็ถึงมาถึงครั้งที่6นะครับโดยอาศัยพี่น้องที่ระดมทุนช่วยกัน
ครับ
จึงเป็นรางวัลของทุกคนผมประกาศและพูดเสมอว่ารางวัลเปลื้องวรรณศรีเป็นรางวัลของทุกคนที่เป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ
ทุกปีก็จะจัดเป็นผ้าป่าคอนเสิร์ตระดมทุนนะครับก็จะมีเงินเหลืออยู่ประมาณปีละ
อืม
7-8 หมื่นนะครับนี่ก็จะมีจากสปอนเซอร์หลักมีคนเดียวก็คือคุณไพศาลประหารนี่ขออนุญาตออกชื่อเลยกับคุณไพศาลเนี่ยปีละ
ครับ ครับครับ
30,000 บาท
อืม
นะครับแล้วก็ทางสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยเองก็เคยช่วยมาอยู่ปีหนึ่งนะครับครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ มหาลัยธรรมศาสตร์ก็เคยช่วยมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปคนที่ช่วยนะครับแต่จะช่วยระดมทุนอย่างไรมันก็จะอยู่ในราวประมาณสักแสนกว่าๆนะครับเต็มที่นะครับแต่ละปีจะมีเงินพวกประมาณแสนกว่าบาทแล้วมันใช้เกินอยู่แล้วในส่วนเกินก็คือผมก็ต้องหาหรือควักกระเป๋า
ครับผม อืมอืม ถูกครับ ใช่
หรือเก็บสะสมจากกำไรร้านนี่แหละนี่คือเล่าบรรยากาศให้พี่น้อง
ครับ เออ เออ
ได้รับทราบว่าที่มาของรางวัลเพื่อนแต่ เราไม่ได้หมายความว่าไม่มีเงินไม่จัดหรือเราจัดแล้วไม่มีเงินให้อะไรเงี้ย
ครับ
ปัญหานี้ผมจะตัดออกไปจะไม่มีผมมีแนวคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามันขาดเท่านี้หมื่นหรือส่วนนี้มันขาดตรงนี้จะเอาจากตรงไหนอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่วางแผนเป็นขั้นๆไว้
อา
นะครับวางแผนไว้เรียบร้อยว่าจะส่วนไหนอุดตรงไหนอะไรเงี้ยฉะนั้นทุกปีจึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง เงินครับถ้าตั้งเอาเงินเป็นตัวตั้งมันก็คงไม่ได้ทำอะไรแต่พอเรารอเงินให้ครบสัก400,000ค่อยประกาศอะไรนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไร
ครับคำถามหนึ่งที่หลายคนเองก็อยากทราบนะครับว่าปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มจะได้จัดไหม
จริงๆถ้าผมจะประกาศออกไปตั้งแต่เมษาพฤษภาเหมือนทุกปีผมก็แถลงข่าวประกาศรับสมัครต้นฉบับไปก็ได้
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ผมวางแผนไว้ว่าถ้าจะ แถลงข่าวเปิดตัวรางวัลเปื้องครั้งที่7 มันจะต้องมีค่ายรักการอ่าน
ครับ อืม
มีค่ายใหญ่มีค่ายแล้วก็เชิญนักเขียนมาร่วมกิจกรรมค่ายนะให้เกิดประโยชน์กับเด็กกับคนสุรินทร์แล้วในงานค่ายเราจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวรางวัลเปื้องอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ พอเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เราจัดค่ายไม่ได้
ครับ
ที่หนึ่งประเด็นที่สองคือผู้สนับสนุนผมตัวหลักเนี่ยที่ให้งบประมาณจากองค์กรภาค หรือหน่วยงานเขาเรียกอะไรองค์กรปกครองท้องถิ่นเนาะที่เคยให้งบประมาณเนี่ย
ครับ ครับ
เราไม่ได้รับสนับสนุนแล้ว
อืม
นะครับ ผมก็เลยมองว่าเราจะหาทำเองหางบประมาณมาทำเองทำค่ายทำอะไรทีนี้ เมื่อมันโควิดมาเราก็ทำค่ายไม่ได้เมื่อทำค่ายไม่ได้ก็ยังแถลงข่าวเปิดตัวรางวัลไม่ได้
อืม
ประเด็นที่สองก็คือว่าทุกปีเนี่ยเรากรกฎาสิงหาประมาณนี้ก็จะผมก็จัดผ้าป่าคอนเสิร์ตระดมทุน
ครับ อืม
นะครับในทุกปีก็คือใช้โอกาสนี้แหละที่จะแถลงข่าวเปิดตัวรางวัลไปด้วยทีนี้ก็ติดอีกก็คือคอนเสิร์ตแล้วก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันก็ติดอีก
เออ ใช่ใช่
ไอ้สองสามส่วนนี้แหละทำให้ผม ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเปิดตัวแถลงข่าวออกไปผมก็เลยรอบอกพี่น้องว่างั้นผมรอให้มันซาให้โควิดซาเสร็จแล้วผมจะจัดระดมทุนจัดงานคอนเสิร์ตระดมทุนแล้วผมจะถือโอกาสแถลงข่าวเปิดตัวรางวัลณวันนั้น
อืม ครับผม
นะครับ ทีนี้ก็เลยมาถึงกรกฎาก็ผมก็เลยมองว่าคอยดูผมจริงๆผมวางวันกำหนดวันไปแล้วติดต่อศิลปินไปหมดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นปีก็คือวันที่3กรกฎาคมก็คือ
ครับ ครับ
วันนี้น่าจะวันนี้หรือเปล่าวัน3 กรกฎาค
วันนี้พอดีเลย3 กรกฎาคมที่เราบันทึกเสียงกันเนี่ยนะ
มนะครับ ครับที่ ใช่ที่จะจัดคอนเสิร์ตระดมทุน
เออ ครับผม
ผมก็บอกศิลปินเลื่อนออกไปทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเดือนหน้าสิงหาจะจัดได้ไหม
ครับ
สิงหาจัดได้ก็เลื่อนออกไปอีกไอ้ตรงนี้แหละมันทำให้เราผมวางแผนไม่เป็นทีนี้พอเจอโควิดแล้วลอกสองไอ้3-4มาเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามาคิดหนักว่าจะวางอย่างไรถ้าวางแผนไปจัดไม่ได้มันก็จะเสียเวลาเสีย
เออ อืม จริงครับ
การเดินทางเสียเงินทิ้งอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
บอกตรงๆว่ายังคิดไม่ตกเหมือนกันว่าหนึ่งจะไม่จัดคอนเสิร์ตไม่จัดค่ายแต่เราแถลงเปิดรับต้นฉบับ
ครับ
ไปเลย
ครับ
หรือเปล่านะครับหรือถ้าเราแถลงเปิดตัวรับไปแล้วโควิดก็ยังอยู่กับเรายาวนาน
ฮะ อืม
เราไม่มีโอกาสได้ระดมทุนเลย
ครับ
ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านการพิจารณาไปแล้วเราต้องมอบรางวัลแล้วเนี่ยเราไม่มีเงินจะมอบรางวัลให้เขาเราจะแก้ไขอย่างไร
ใช่ นั่นแหละ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันที่ผมทำให้ผมคิดหนักว่าเราจะหรือเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเงี้ยคือเรารอไปก่อนก็ได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
เราจะมันคลายตัวลงคลายโควิดลงค่อยมาประกาศได้ไหมอะไรกันนะ
อืม
ก็ยังคิดดูอยู่ครับผม
ใช่ครับก็เป็นความท้าทายอย่างมากนะครับที่ทำให้ คนทำงานอย่างเราที่ทุ่มเทกับงานมาโดยตลอดเนี่ยเราไม่ได้ตั้งรับกับเรื่องนี้นะครับเพราะไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นและรุนแรงขนาดนี้เป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็นักเขียนทุกๆคนด้วยนะเดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นมิตรภาพของเราก็ไม่เสื่อมคลายไปนะครับเราก็คงจะได้กลับมาพบปะกันอีกนะครับพี่
ครับก็ดีก็ผมช่วงนี้เราก็หนึ่งร้านก็ไม่คนน้อยลงที่ร้านแล้วก็กิจกรรมสโมสรก็น้อยลง
ครับ
ทำให้เรามีเวลาว่างผมก็จะไม่หละเข้าเขียนหนังสือ
ครับ
อย่างปีนี้ต้นปีนี้ก็มี2เล่มไปแล้วแหละผมตั้งเป้าไว้ปีนี้สัก4เล่มอะไรเงี้ย4 ปก
อืม ครับผมครับผม
แต่ว่ามันไม่มีเงินหาเงินพิมพ์ยากมากเลยมันต้องจ่ายเงินสดก่อนจะพิมพ์เนาะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ส่วนที่2ก็คือผมก็ทุกวันนี้ก็เวลาว่างก็ออกไปพบปะพี่น้อง
ครับ
เอาหนังสือไปมอบให้โรงเรียนมาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ผมไม่ได้อยู่
ครับ
เพราะว่าตะเบียนเป็นหนึ่งพวกพี่น้องบางโรงเรียนเขาช่วยสนับสนุนหนังสือเป็นค่าน้ำมันบ้างอะไรเงี้ยผมก็มอบหนังสือส่วนหนึ่งให้โรงเรียนบ้างโรงเรียนที่เราเคยจัดกิจกรรม
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ออกแค่ทุกวันนะครับแล้วก็ได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
แล้วก็เลยได้มีแนวคิดกับพี่น้องหลายโรงเรียนที่อยากจะทำค่ายรักการอ่านเดือนกว่าแล้วแหละก็ได้ระบุวันแล้วนะครับและท่านผมได้เรียนท่านนายกเมื่อเช้าว่า
อืม อืม ครับ
กิจกรรมค่ายรักการอ่านจะมีขึ้นที่สุรินทร์วันที่31นี้เดือนนี้ฮะ31วันเสาร์นะ 31 กับ1สิงหา
อ๋อครับผม ครับ
2วันที่มีสุรินทร์แต่นี่คือท่านทางโรงเรียนเขาก็เตรียมการไว้อยู่ผมบอกว่าถ้าถึงวันที่31เนี่ย
ดีครับ
หรือก่อนงานสักอาทิตย์เรามานั่งสรุปงานถ้ามันจัดไม่ได้มันโควิดที่รุนแรงที่สุรินทร์เราก็เลื่อนออกไป
ครับ
แต่ถ้ามันจัดได้ก็จัดตามตารางที่เรากำหนดไว้นะครับจะมีค่ายและการอ่านนะครับแต่อาจจะเป็นค่ายแรกของปีของประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้
ครับ ใช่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 เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เราเฝ้ารอนะว่าจะได้เห็นกิจกรรมดีๆแบบนี้ในภาวะที่แม้อะไรอะไรจะบีบคั้นแบบนี้เราก็ยังมีช่องทางที่จะทำให้เราสามารถสร้างสรรค์งานแล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนที่จะเป็นความหวังต่อไปได้นะครับ
ครับผมก็เพราะนั่นแหละผมถือโอกาส เอาร้านเอาสโมสรตรงนี้แหละที่เป็นพื้นที่ที่เราสร้างไว้มาตรงนี้ที่ผมทำปัจจุบันนี้สโมสรเนี่ยก็12 ปี
ครับ
12 ปีเลยที่พื้นที่ที่ใหม่นะครับมันก็เป็นพื้นที่ที่กว้างที่รองรับอะไรได้
ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ผมอยากให้พี่น้องศิลปินทุกแขนงนั่นแหละแล้วก็โดยเฉพาะนักเขียนได้มาพบเจอแลกเปลี่ยนพูดคุยทักทายเป็นพื้นที่ผ่านทางให้คนได้แวะพูดคุยกัน
ครับผมอืม
นะครับ อีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ประเด็นนี้สำคัญที่สุดแล้วผมก็พยายามที่จะเชิญพี่น้องนักเขียนมาสุรินทร์บ่อยๆ
ถ้ามีโอกาสจะต้องได้ไปแน่แล้วครับพี่ครับ คุณผู้ฟังที่เคารพครับนี่ก็คือคุณไชยา วรรณศรีนะครับผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการมีผลงานต่างๆมากมายและรวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆที่จะสร้างหน่ออ่อนๆของนักเขียนไทยในรุ่นต่อๆไปนะครับแม้ว่าในช่วงนี้จะมีภาวะบีบคั้นภาวะกดดันรวมไปถึงอุปสรรคต่างๆมากมายแต่คุณไชยาไม่เคยท้อครับยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะทำให้วงการการเขียนของเราวงการนักเขียนของเราเนี่ยมีความคึกคักมีชีวิตชีวาภายใต้สภาวะแบบนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างของคนที่สู้ชีวิตแล้วก็ทำให้วงการวรรณกรรมของเรามีชีวิตชีวาต่อเนื่องไปอีกนะครับยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณไชยา วรรณศรีรวมถึงเพื่อนๆนักเขียนทุกคนนะครับเพื่อนๆศิลปินทุกคนที่ต้องยอมรับว่าได้รับผลกระทบกันคนละมากคนละน้อยจาก ภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ยังไงเราจะไม่ทิ้งกันครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณไชยา วรรณศรีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสกับรายการของเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่เหมือนเดิมนะครับ
ครับผมด้วยความยินดีครับผมขอบคุณทางรายการนะครับผม
ครับขอบพระคุณพี่มากๆครับรักษาสุขภาพนะครับพี่
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมอำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ดลพวรรณบุญทศบันทึกเสียงและศิลปกรรมชัยจักรทวยุทธานนท์ตัดต่อเสียงและดำเนินรายการโดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writerassocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ